โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับพวกผมเองครับแต่วันนี้วันเกมอีกเกมไม่ใช่ Roblox ROV Free Fire เกมอะไรทั้งสิ้น ว้าวเฮ้ยดีมากเฮ้ย จะได้เลยเกมอื่นสักทีเว้ย โอเคครับแต่ตอนนี้ว่าผมอยู่ในค่าย Roblox ไปนี้เป็นเกมที่ก็ต้องใช้แอปอื่นๆที่เกี่ยวกับ Roblox ให้ไปแลก Robux ครับ ตอนนี้ผมแลกไว้ให้แน่ Robux เดียว โอเคงั้นผมมาหาโหลดแล้วกันนะ โอเคมาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็จะเขียนคำว่า เกม Roblox เดี๋ยวโอเค ฟรี จากนั้นเข้าไปเลย มันมีแต่ไม่กี่มากเองครับ คุณใจอันนี้ก็นี่พวกนี้ก็มา ใช้ด้วยโคลี่ไปนิดหน่อย ต้องใช้เจ้านี่ด้วยครับ ต้องมีคำว่า free Robux สลับกันนี่นะ คือเขาถามมาว่า เมื่อไหร่จะเห็นตัวผมเป็นโรคจริงเหรอ ได้ เดี๋ยวจัดให้ แต่อื่นก็เล่นเกมนี้ก่อนนะ โชว์ก็ได้โชว์ก็ได้ โอเคครับนี่คือตัวของไม่โลกจริงนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ กรุงเทพมหานคร ปากผมเยอะมากเลยโอเคครับวันนี้ผมเปิดกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า Q&A และ ท้าผมว่าจะทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ไปแค่นี้แล้วกันนะครับ ดูดขวดน้ำเลย โอเคตอนนี้ผมอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วครับเห็นสังเกตว่าแตกต่างจากเกมอื่นก็คือมีสัญลักษณ์ Robux ด้วย โอเคกดเข้าไปเลย นี่มีกิจกรรม quest มาต่างๆที่ก็ได้เพชรครับ100เพชรเข้ากับ Robux เดียว โอเคมาเริ่มเลย let's go
โต๊ะไม่ใช้ก็เอาออกไป
โอ้ค้างเลย
พระไว้ห้องน้ำอะไรห้องน้ำอะไรมาส่งข้าว
จะไปไหนวะเกสตอน
ไปก็ไปถามสิเรา หัวมุมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวแอน
มูปี ปังจ้าโฆษณา
สายไฟห้องนี้ไม่รู้สายอะไรบ้าง
โอเคแล้วกันเลย คิดเรา นี้ทำใจชอบเหรอ ซับซ้อนว่า มันสี่เหลี่ยมเลย การจุดนี้พอดีต่อไปก็นี่ เพื่อตัวอย่างให้อลังการนาซา คิดหาไปอะไรเลย โอเคครับนี่คือวิธีเดียวเท่านั้นที่จะสามารถดีได้ก็คือต้องใช้เน็ตเพื่อการทำโคเลจากกิจกรรมนี้ได้
แล้วทำไมคุณถึงอ่านได้อะ
ชิวจะกลูก จะกลูก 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 โอ้ย ไอ้แบบกูเนี่ย โอเคไว้ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยว stream ใหม่ถ้าใครชอบบริการครับไทยก็ดีประมาณนี้สำหรับ Roblox ฟรีนะครับ นี่ลาก่อนเลยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ให้ท้าหรือว่า Q&A ถามมันก็คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันนะครับ